ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาเอ่อรีวิวของที่ซื้อใน
นะครับ
Decathlon นะคะ
อันนี้
อันนี้ตัว
อะไร ผ้าปู
ฮะก็ ผ้าปูของ Quechua นั่นแหละค่ะ
ผ้ารองพื้นของ Quechua เหมือนกัน
อันนี้ประมาณสักอันนี้ประมาณสามร้อยบาทเนาะ
ใช่ปะสามสี่ร้อยนี่แหละประมาณนี้
เออสามสามร้อยเออ
สามร้อยเออใช่
อ่า เราจะเอาเอาตัวนี้นะคะ มาปูปูก่อน ปูรองก่อนเป็นชั้นแรก
อ่า ต่อไปนะครับ นี่คือตัวนี้ ไอตัวฟูกรองนอนนะครับ ของอะไร
ก็ของ Quechua เหมือนกัน อืม
<laughs> ของ Quechua เหมือนกันขนาดอ่า ยาวยาวร้อยร้อยเก้าสิบกว้างหกสิบห้าเซนนะครับ
Arpenaz Comfort Arpenaz Comfort อะไรนะ Comfort อะไรอะ Comfort หกห้าค่ะ
อืม
อืม
โอเค ผมดูจากอันนี้ก็คิดว่า ปูง่ายๆนะครับ ผมก็ยังไม่เคยปู ชึบ ก็เหมือนมันแค่ แค่เปิดออกมา คาดว่านะ <laughs> ชึบ อ่า เรามาดูตรงนี้ครับ จุดสำคัญมาดูนี่ ก็คือมันจะมีคำว่า อ่า เนี่ยครับ in กับ out in กับ out เนี่ยครับ ตรงนี้ นี่ out นี่ in นะครับ ถ้าเราจะปู in ก็คือเวลาเราปูตรงนี้มันมันแฟบอยู่ ถ้าเราจะปูเราต้องเปิด เปิดของ in ขึ้น นะครับ แล้วเราก็กางออกเลย แล้วมันจะดูดอากาศเข้าเองนะครับ เอาไหนไว้หัวไว้ท้ายเนี่ย นี่น่าจะหัว
อันนั้นนะหัว อืม ลมเข้าอัตโนมัติจริงอะ
จริง แต่ว่ามันยังไม่เข้าอ่ะ
ทิ้งต้องทิ้งเอาไว้หรือเปล่า
ต้องทิ้งเอาไว้แหละครับ น่าจะ
อืม
<laughs> ช่วยเป่านิดนึงครับ เดี๋ยวมันก็ดูดเข้ามาครับ เอาทิ้งเอาไว้
อ่ะ อ่ะลองอีกอันหนึ่ง
อ่ะ ซื้อมาสองอัน อันละ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
พันสี่ร้อยบาท
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แกะด้านอินออก มันจะใช้ลมเป่า เออ มันใช้ลมเป่าด้วยก็ได้ มันก็จะไว ถ้าใช้ลมเป่า อืม
กลางสองอันก็ยังเหลือพื้นที่นะคะ
แล้วมันก็มีตัว ตัวซิปที่สามารถรูด ประกบกันได้ มาซูมดูใกล้ๆ มันจะมีซิปอยู่นะครับ มีซิปที่เอาไว้ประกบกันได้ ตัวนี้ ชึบ นี่ นี่รูดให้มันเป็นชุดเดียวกันนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ กลายเป็นชุดเป็นผืนเดียวกันไปแล้ว ที่เหลือก็เป่าลมเข้าครับ
ต้องถ่ายไหมเนี่ยเป่าลมเนี่ย
พอแค่นี้ครับ เป่าลมเหนื่อยครับ
ไม่ต้องเป่าแล้วมั้ง
เป่าจริงๆมัน